ไอ้เหี้ยเผาขาดเลย
เพลาหลุดเลย เพลาระเบิด นี่ตรงนี้มันขาดไง เนี่ยเนาะตรงนี้มันขาดเห็นปะ
เย็ดแมมโหดสัตเหี้ยกระจายไปแล้ว
ไม่ เรียบร้อย
อันนี้ผมแท้
แท้แท้นี่แท้ครับ
เอ้ย ขายอะไรครับ ขายอะไรครับ
ขายหมื่นสามแต่แต่ถ้ามาจาก
หมื่นสาม
ของคันโจต้องมุดซุ้ม
SBK SBK พาผมขายหมื่นหนึ่ง
โอ้โหเย็ดตอนนี้เราก็อยู่กันที่ โอ้อาจารย์ฟางนะครับ
เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้วนี่นี่คุณเอาคืนผมเลยใช่ไหมเนี่ย
เป็นไงครับ ได้ข่าวว่าถ่ายรถผมไปไม่ใช่เหรอฮะ
ตัวจริง SBK มาอยู่ด้วยพี่วัดสวัสดีครับ
เฮ้ยเยโดเฮีย camber ลบลบจัดเลยอะ
ลบอะไรอ่ะ
โคตรสแตรนนะ
สแตรนโอ้ย
สแตรน
ทำไมทำไมโปร่งขนาดนี้โปร่งขนาดนี้
อย่า อย่าไปใช้งานธนานสไลด์ออนนะครับ แม่งทำซุ้มผมระเบิดเอง
เฮ้ยทำไมซุ้มระเบิดครับ
ฮะ
ทำไมซุ้มระเบิดครับ
ไอ้นี่ไงล้อแม่งทับเข้าไปแล้วทีเนี้ยมันลากขึ้นสไลด์ไม่ได้เว้ยพี่
อ๋อก็เลยต้องใช้ไอ้นี่ขึ้นใช่ป่ะ เชี่ยโคตรเดือด
พี่แย้มผมต้องไหลไปข้างในวะ
นี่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 ไหนวะ อันนี้ ไอ้ข้างนี้เหมือนเดิม ไหนข้างนี้ดูข้างนี้นี่ไอ้เหี้ยเผาขาดเลย
เพลาหลุดเลย เพลาระเบิด นี่ตรงนี้มันขาดไง เนี่ยเนาะตรงนี้มันขาดเห็นปะ
เย็ดแมมโหดสัตว์
ไม่กำลังจะยูเทิร์นด้วยพี่ยูเทิร์นไว้สักพักหนึ่งแม่งลงหลุมดังโป๊ะแล้วแม่งก็คือ
แสดงว่ามันมีอาการนานแล้วเลย
ไม่ ไม่รู้เพราะไม่ได้ขับนานมาก
ไม่รู้ไม่ไม่รู้
อ๋อ
ไม่รู้
เอาสามดอออกมาก็จบแล้ว
จริง
แค่เส้นบางๆที่ฉันไม่เคย
อยากลบ camber ก็ไม่บอก
ไหนไหนไหนบอกว่ารถไม่เคยพังโทษที
ไม่เคยพังอะไร
นี่ไงฮะ
เมื่อตอนแรกแม่งยังถ่ายคลิปกูอยู่เลยแบบโอ้โหพี่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยควาย
มันไม่ได้ขับ สุดท้าย เอ้ยกรรมตามสนอง
สุดสุด สุดท้ายแล้วได้ใช้บริการธนาสไลด์ออนนะครับผม
ไม่ถ้าซื้อหวยก็ถูกอะเนี่ย ซื้อหวยก็ถูกอะเนี่ย
ฝากฝากร้านนิดนึงฮะ
ฮะธนาสไลด์ออนครับผมฮะ
ฝากร้านเลยฝากรถสไลด์
เอาฝาก
เขาเขาไม่
ก็ร้านเนี่ยก็รถสไลด์ไง
เอาเอาเอา
ธนาสไลด์ออนฮะ บริการเคลื่อนย้ายรถยนต์ทุกประเภทนะครับผม
ไม่บริการดุดย่านมิตรมิจฉาชีพ
ใช่มิจฉาชีพรับรองนะรถรถคุณจะถึงที่หมายอย่างปลอดภัย
ทำทำไมทำไมนานยังมันแบบไปกู้กันกลางถนนเลยเหรอ
ใช่ ไปกู้กลางๆถนน
เฮียรถติดเลยดิ
เชื่อไหมไม่ติดโชคดีที่ว่ารถไม่ติด
อ่าถ้ารถติดนี่เขาด่ากันยับเลยอะ
แต่ว่า
เขาด่าแล้ว
อุ้ย ไม่เชื่อชั่วโมงกว่าได้มั้งถึงปะ
อืม
ชั่วโมงกว่ากว่าจะเอารถขึ้นได้อะ
เฮียแต่มันดูยากจริงแหละ แม่งแบบแม่งแม่งหักไปหมดเลยเนี่ยดูดิ
ไม่ได้ ตอนแรกจะเอาหน้าขึ้น แล้วตามนั้นแหละ ขายพรมทำทำรถครับ ขายพรมทำรถ
ขายพรมตำรถทุย
ใครสนใจพรมไทยอาขายครับ
ไหนครับ พาไปดูหน่อยครับ
ขึ้นต้องขึ้นอ่ะ
เฮียกระจายไปแล้ว
เรียบร้อย ช่างแม่ง ชีวิตเพราะชีวิตคือการทำนี่นี่พรมไทยอา
ไหนวะ อ๋อนี่เอ้ยเขาภายในแดงมั้ยเนี่ยเนี่ย
เอ้ยผมแท้ ไม่ อันเนี้ยไม่แท้ผมไปดูมาแล้ว ถ้าถ้าไทยอามันจะเป็นผ้าตะข่ายอ่ะแดงๆอ่ะ
อ๋อ อ๋อแต่แต่นี้ผมแท้
แท้แท้นี่แท้ครับ
เอ้ย ขายอะไรครับ ขายอะไรครับ
ขายหมื่นสามแต่แต่ถ้ามาจาก
หมื่นสาม
ของคันโจต้องมุดซุ้ม
SBK SBK พาผมขายหมื่นหนึ่ง
โอ้โหเย็ดเค
ขายทำรถครับ
เดือนสัตว์
ฮัมเบอร์หมดเลยครับ
ติดต่อได้ที่ไหนครับ ติดต่อที่ไหนครับ
ติดต่อได้ที่เพจ Hello Bro ครับ
Hello Bro หรือว่าโปรนั่นเองนะครับผม
Hello Bro ใช่หรือโปรครับ
ไอ้สามดอคันที่แม่งดัง ๆ อ่ะครับ คันนั้นแหละ
ครับ
ตามตัวได้แล้วนะ
แต่มันไม่พังมันสองแซดนะครับ
อ้าวไม่พังครับไม่พัง
ไม่ อันนี้ไม่ค่อยได้ใช้ไง
อ๋อ
มันรถมันเป็นรถแบบว่าจะเอามาทำแรลลี่แล้ว
อ๋อโอเค โอเค โอเค โอเค
โปรเจกต์
เชียร์นึกว่าแซนเนชั่นดุจัด ไอ้ไอ้หลบหน่อย หลบหน่อย ไปเร็วพักพวกเอียธนาสไลด์ออนบริการถึงที่ครับผมฮัลโหลเป๊ะ
ง่ายกว่าเยอะ
เป๊ะเวอร์
รถดีปะรถดีปะ
นึกว่าสแตนเนชั่นเนี่ยโป่งระเบิดไปแล้วเรียบร้อย
ระเบิดไปแล้ว ซุ้มระเบิดดิ เอาลงลงไม่แรงทีเดียวแม่งดังคืดเลยอะ
ไม่ไหว